สวัสดีครับวันนี้ผมจะจัดเป็นเมนูแกงพริกใส่หน่อไม้ปลากระพงแดงครับ ตามมาดูครับ เปิดแก๊สแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ใส่นะครับใส่เป็นในนี้ก่อนนะครับ เป็น หัวหอมหัวเทียมซอยนะครับใส่ไปก่อนนะครับ เคี่ยวไว้ดีนะครับ เคี่ยวก่อนนะครับ ให้มันหอมหอมแล้วได้ขอใส่เครื่องแกงครับ <coughs> ตามด้วยเครื่องแกงครับ ผมเน้นเป็นเครื่องแกงพริกครับ ใส่ไปครับ ประมาณฮะ ฮะ อ๋อแกง แกงพริก ใส่หน่อไม้ครับ นะครับ ใส่น้ำไปครับ ใส่หน่อไม้ไปครับเดี๋ยวก็ใส่หน้าหน่อไม้นะ ใส่น้ำไปอีกครับ น้ำประมาณนี้ครับ โอ้ ทีนี้ก็รอให้น้ำเดือดนะครับ ใส่กะปิไปหน่อยนึงครับ ตามไปครับใส่หน่อไม้ครับผม ลงไปครับ ทีนี้ นะครับทีนี้เราก็ใส่รสดีลงไปครับ ดีลงไปครับ ประมาณนี้พอครับ โอเค รอให้เดือดนี้นะครับให้หน่อไม้สุกก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยใส่ปลาลงไปนะครับ อ่าเดือดแล้วนะครับทีนี้เราก็ปิดฝานะครับ ปลารอไว้ก่อน อ๋อทีนี้ก็เดือดได้ทีครับ ไปร้อนร้อนร้อน สีสวยเห็นไหมครับ ตามด้วยผงชูรสครับ ประมาณนี้พอครับไม่ต้องมาก ตามด้วยน้ำตาลครับ ผมเน้นเป็นน้ำตาลแดงนะครับน้ำตาลแดงประมาณนี้ครับ พอครับ
เดี๋ยว ไม่
ฮะ
เดี๋ยวว่าต้องได้วางสวน
นี่ตามเลยครับใส่ปลาลงไปลงไปครับ ปลากระพงแดง เดี๋ยว น้ำก่อน นี่นะครับปลากระพงแดงนะครับ ใส่ลงไปครับที่ท้อนครับ ใส่ลงไปครับ อืม พักรอสักแป๊บนะครับ เปิดแล้วครับ ฮ่า อืม หอมโชยมาเลย ชิมดูครับ อืม ฟินได้แรง ปิดครับปิดแก๊ส สุกแล้วครับ ก็ว่าทำให้แม่ชิมด้วย ผมก็กินเองด้วยครับกินกับข้าว นี่ครับหน้าตาก็เยอะอยู่อย่างนี้จะอยู่แบบนี้ครับ ดูนะครับนะเดี๋ยวมาจะให้ดูนะ จะให้ลง นี่เป็นหน่อไม้นะครับ อืม เจ๋มมากเลยครับตักตัวปลาให้หน่อยครับให้เห็นให้ชัดๆนะครับนะ นี่คืออาหารใต้นะครับนะ ที่เราไม่เคยลืมนะครับ ยังต้องทำต่อกันต่อไปนะครับ โอเคครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ อ้าวลืมไป อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกด Subscribe นะครับผมทาง YouTube ทาง Facebook Face เอ Facebook แล้วก็ ในเพจนะครับ วันนี้ก็ขอกลับลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ